ประเทศไทยนะคะ แล้วตัวชุดตรวจตัวนี้นะคะ ที่เราเคยนำเสนอไปนี่เหมือนชุดตรวจโควิด สิบเก้า เลย สามารถตรวจโรค strep นะ สเตรปโทคอคโคสซึ่งเป็นการระบาดที่มักเกิดขึ้นในปลานิลแล้วเกษตรกรในสูญเสียมูลค่าตรงนี้ไปมากทีเดียวคุณผู้ชม ร่วมพูดคุยกันหน่อยกับนวัตกรรมดีๆ ฝีมือคนไทยวันนี้ได้รับเกียรติจากดรอรวรรณ หิมานันโต นักวิจัยทีมวิจัยการผลิตนะโมโนโคลนอลแอนติบอดีและการประยุกต์ใช้ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ BIOTEC เจ้าของนวัตกรรมดังกล่าวจะมาพูดคุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีอาจารย์อรวรรัณค่ะนะ
บ
ค่ะ
คะ ก่อนอื่นเลยเริ่มต้นถามตัวนี้เลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นจริงๆเคยนำเสนอแล้ว ว่าเอ๊ะลักษณะการทำงานเนี่ยคล้ายกับชุดตรวจโควิด สิบเก้า เลยเรียนถามก่อนเลยค่ะว่าดรอรวรรณมองเห็นปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ทำมาซึ่งในเรื่องของตัวชุดตรวจนี้คะ
ค่ะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า ในในประเทศไทยเนี่ยเกษตรกรจำนวนมากเลยที่มีการเพาะเลี้ยงปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมนะคะ
ค่ะ
โดยมีมูลค่าการผลิตเนี่ยสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีเลย แต่ว่าเราพบว่าเกษตรกรเนี่ยพบปัญหาการขาดทุนเนื่องจากปลาตายที่เกิดจากโรคในปลา ทีนี้สาเหตุที่เกิดทำให้เกิดโรคในปลาเนี่ยก็มีหลายสาเหตุมากเลยนะคะ โดยสาเหตุที่หนึ่งอาจจะเป็นปรสิตเชื้อปรสิตเช่นเห็บไร หรือว่าอาจจะเกิดจากเชื้อรา หรือว่าเชื้อไวรัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
เชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรครุนแรงในปลานิลและปลาทับทิมก็คือเชื้อ Streptococcus agalactiae ค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่ง ก็ทำให้เราเนี่ย ในการที่เวลาที่ปลาเนี่ย ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าเป็นเชื้อสเตรปนะคะ
ค่ะ
เชื้อสเตรปเนี่ยเวลาปลาติดเชื้อเนี่ยจะมีอาการ ตาโปน ตาขุ่นท้องบวมเนี่ยนะคะ แล้วก็ปลาเนี่ยจะมีอัตราการตายที่สูงมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
แล้วก็ภายใน
้
สามถึงสี่ วันเลย
ค่ะ
ปลาเนี่ยนะคะเวลาที่เขาติดเชื้อปุ๊บแล้วมันจะมีแผลตามตัวใช่ไหมคะเชื้อที่อยู่ตามตัวเนี่ยก็จะแพร่ไปสู่เชื้อตัวปลาตัวอื่นๆและจะทำให้เกิดการระบาดทั้งทั้งฟาร์มเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้สิ่งที่จะช่วยเกษตรกรสิ่งที่จะช่วยเกษตรกรได้เนี่ยนะคะก็คือว่าถ้าเกษตรกรรู้แต่เนิ่นๆเลยนะคะว่าปลาเนี่ยติดเชื้อเขาก็จะสามารถที่จะควบคุมแล้วก็บริหารจัดการไม่ให้เกิดการระบาดไปทั้งฟาร์มได้
อื ม
อืม
สิ่งด้วยเหตุนี้เนี่ย
ครับ
ทางทีมวิจัยนะคะซึ่งประกอบไปด้วยนักวิจัยจาก BIOTEC สวทช แล้วก็ร่วมกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเราได้ร่วมกันพัฒนาชุดตรวจอย่างง่าย Strep Easy Kit ขึ้นมาเพื่อใช้ในการตรวจเชื้อ Streptococcus agalactiae ในปลานิลเนี่ยค่ะ
ค่ะทีนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นทางคุณอรวรรณบอกว่าทั้งปลานิลปลาทับทิมเนี่ยเป็นปลาที่มีมูลค่านับหมื่นล้านบาท
อืม
แบบนี้เนี่ยคือใช้ได้กับเฉพาะปลานิลอย่างเดียวไหมคะหรือว่าอย่างปลาทับทิมก็สามารถใช้ตรวจได้ด้วย
ใช้ได้ค่ะ อันนี้ใช้สามารถใช้ตรวจปลาทับทิมก็ได้
ครับ
แล้วก็ในอนาคตในมีความเป็นไปได้ที่จะนำไปใช้ในการตรวจ ปลาสลิดแล้วก็ปลากระพงที่เลี้ยงในน้ำจืดด้วยนะคะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยจะให้เขาเรียกว่าคนที่ดูแลฟาร์มหรือเจ้าของฟาร์มดำไปลงไปดูแต่ละตัวมันก็จะเป็นเรื่องยากใช่ไหมฮะคือสุ่มตัวเนี่ยความความแม่นยำตัวนี้มันเท่าไหร่แล้วอะครับดรครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าเวลาเราพัฒนาชุดตรวจเนี่ยสิ่งสำคัญของชุดตรวจคือความแม่นยำใช่ไหมคะ
ครับ
เราจึงได้ทำการทดสอบเปรียบเทียบกับวิธีการมาตรฐานที่กรมประมงใช้
อืม
แล้วก็พบว่ามีความสอดคล้องกับวิธีการมาตรฐานถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วชุดตรวจของเราเนี่ยมีความไวสูง
ครับ
สามารถตรวจปลาที่ติดเชื้อในปริมาณน้อยๆได้
อ่าอ่ะอยากรู้แล้ว
ค่ะ นี่ไง นี่เขามีเรื่องของการใช้งานตรงนี้ให้ดู
เออนี่นี่นี่อธิบายหน่อยนะครับว่ามันทำยังไงให้เหมือนตรวจโควิดเลยไหมครับอาจารย์ฮะ
ง่ายมากเลยค่ะ คือเราพยายามพัฒนาชุดตรวจให้เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ที่ฟาร์มได้
ค่ะ
เริ่มต้นก็คือ ชุดตรวจเราเนี่ยสามารถตรวจได้สามอย่างเลย
ครับ
ค่ะอาจารย์
อย่างที่หนึ่งก็คือการตรวจเลือดจากพ่อแม่พันธุ์ปลา
ครับ
อืม
คือถ้าเกิดเราใช้พ่อแม่พันธุ์ปลาปลอดเชื้อเนี่ยโอเคเลยเราจะเลี้ยงปลาได้เริ่มต้นจากปลาปลอดเชื้อ
สบายใจ ครับครับ
การตรวจปลาพ่อแม่พ่อแม่พันธุ์ปลาก็ตรวจได้โดยเอาเลือดปลาเนี่ยใส่ลงไปในถุงเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้อะไรก็ได้ค่ะบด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 ในนี้มันจะมีน้ำยาสกัดอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาหลอดหยดนะคะ ดูดตัวอย่างที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย
อืม
ใส่ลงไปในหลอดที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงต่อไปนะคะจริงๆนอกจาก <coughs> การตรวจเลือดปลาแล้วเนี่ยเรายังสามารถตรวจลูกปลาปลาเล็กปลาน้อยที่เป็นลูกพันธุ์ปลาได้ด้วย
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะได้สามารถที่จะใช้ลูกพันธุ์ปลาปลอดเชื้อตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และอีกอย่างนึงก็คือชุดตรวจเราเนี่ยสามารถตรวจปลาที่มีอาการโรคได้ ก็คือสมมุติว่าหรือว่าปลาตายแล้วได้เกษตรกรเข้าไปในฟาร์มเพาะเลี้ยงเนี่ยพบว่ามีปลาลอยตาย
ค่ะ
สามารถที่จะหยิบเอาปลาตัวนั้นมาตรวจได้ด้วย ชุดตรวจเดียวกันนี้
อ๋อ
อ่า
เลย
ก็คือ
ว่ามีเชื้อสเตรปนี่อยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ครับครับ
อืม
อ่ะ
ทีนี้มาต่อถึงวิธีการใช้กันเลยนะคะ
อ่ะเอาเลือดใส่ถุงเสร็จแล้ว
อ่าใช่ค่ะ พอใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะก็เอาตัวอย่างมาใส่ลงไปในหลอดนี้
เอาตัวอย่างออกมา ครับ
บดบดบดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหลอดนี้ สามถึงสี่ หยดนะคะตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ
ครับ
ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องที่ฟาร์มก็ได้ที่บ้านก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงตื่นเช้ามาปุ๊บ เราก็เอาดูดตัวอย่างจากหลอดที่หนึ่งเนี่ยไปใส่ในหลอดที่สอง
ค่ะ
ครับ
ที่เราใส่น้ำยาสกัดเอาไว้เหมือนกัน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วปุ๊บแค่
อืม
สิบห้า นาทีค่ะเอ่อ ก่อนที่เราจะตั้งเวลา สิบห้า นาที เราเอาชุดตรวจก็คือเหมือน เอ ที เค เนี่ยนะคะในการตรวจ
อืม
ครับ
โควิด จุ่มลงไปเลยค่ะ
ครับ
พอจุ่มลงไปปุ๊บใช้เวลาประมาณเอ่อสิบห้า นาทีตั้งทิ้งไว้เหมือนตรวจเอ
เหมือนตอนตรวจเอ ทีเคเลย
ค่ะอ่า
ทีเคใช่ค่ะปุ๊บ
ครับ
สิบห้า นาทีเราจะในกล่องชุดตรวจเนี่ยเราจะมีแผ่นเทียบให้
ค่ะ
ก็เอาแผ่นเทียบมาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ถ้าเจอ
เจอปุ๊บอ้าวตรงกับขีดขีดนี้นะคะ ก็จะเป็นติดเชื้อ agalactiae sero Strep agalactiae serotype
อ
ค่ะ
หนึ่งเอ
๋อ
อืม
คือขีดที่ขึ้นเนี่ยมันก็มีความหมายของมันอะอย่างขีดเนี่ยจะมีตัวเลขบอกด้วยเพื่อจะได้ได้ระบุว่า
อืม
เป็นชนิดไหน
เป็นเชื้ออะไร
ค่ะ
ใช่
ชีชนิดไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
มันสามารถที่จะขึ้นทีเดียวสามขีดเลยไหมฮะอาจารย์
เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ซึ่งถ้าขึ้นทีเดียวสามขีดก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ่านี่
ก็คือโอ้ฟาร์มของคุณติดปลาปลาติดเชื้อสองชนิดเลยใช่ค่ะ
ต้องแก้ปัญหาแล้ว อืมอื
อ๋อ เนี่ยค่ะนะคะสามารถที่จะดูแล้วก็ตรวจเบื้องต้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะทางดรอรวรรณมองว่าจะช่วยลดมูลค่าในเรื่องของความเสียหายของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาได้ยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกว่าชุดตรวจเนี่ยสามารถที่จะสกรีนเบื้องต้นได้ตั้งแต่การเลี้ยงการใช้พ่อแม่พันธุ์ปลาปลอดเชื้อนะคะ
ครับ
การใช้ลูกพันธุ์ปลาปลอดเชื้อ หรือว่าเฝ้าระวังการติดเชื้อตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับ
เพื่อที่จะบริหารจัดการได้บางครั้งเนี่ยการติดเชื้อเนี่ยทำให้สูญเสียผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืมอืม
ค่ะแล้วณวันนี้เนี่ยเริ่มมีไปลงพื้นที่ให้กับเกษตรกรใช้บ้างหรือยังคะ
อ๋อเราไปลงพื้นที่มามาหลายแห่ง โดยเฉพาะที่จังหวัดเอ่อเอ่อนครราชสีมานะคะ กาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรี แล้วก็ได้จัดเวิร์กช็อปนะคะ สอนเกษตรกรในการใช้ชุดตรวจ
ครับ
นี้แล้ว ซึ่งเกษตรกรก็ค่อนข้างพอใจนะคะ
ครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเกษตรกรที่เขาสนใจเนี่ยจะไปหาซื้อได้ที่ไหนครับกับ test kit นี้มีขายทั่วไปไหมฮะอาจารย์
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้คงจะต้องติดต่อมาที่ BIOTEC สวทช ก่อนนะคะ แล้วแต่เราก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับบริษัทเอกชนในกรณีที่ท่านต้องการต่อยอดใช่ค่ะ
ครับ อืม เอาไปต่อยอด ครับ
โอ้นี่แหละค่ะ Strep Easy Kit นะคะคุณผู้ชมที่จะช่วยบรรดาเกษตรกรที่เลี้ยงปลานิลณวันนี้เนี่ย Strep Easy Kit ใช้กับปลาทับทิมก็ได้แล้วเดี๋ยวอนาคตจะขยายไปยังปลาชนิดอื่นๆปลาสลิดปลากระพงปลาน้ำ
อืม
เออ
จืดนะคะ
ครับ
ใช่
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีมูลค่าอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจบ้านเราวันนี้ต้องขอขอบพระคุณดรอรวรรณสำหรับนวัตกรรมดีๆวันนี้มากๆขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ต่างประเทศพาไปดูเรื่องของหุ่นยนต์ที่ประเทศญี่ปุ่น คุณผู้ชมแหมพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเขานำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของแพะหุ่นยนต์ครับที่จะช่วยขนของให้เรานั้นสะดวกสบายในการใช้ชีวิตกับ